Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเมนูซะดะครับ รายการอาหารดีๆ กับช่วงเวลาดีๆ ที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับ กับเราสองคนนะครับ ผมอิมรอนฮานาฟี และเชฟอาริฟรักเกียรติครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
รายการอาหารรูปแบบสไตล์มุสลิมเรานะครับ ซึ่งอาหารที่เราเลือกมานั้นรับรองว่าฮาลาลันและก็ตอยิบันนะครับเป็นอาหารที่ได้รับการอนุมัติทั้งวัตถุดิบที่เราเลือกนำมาใช้ก็เป็นอาหารที่ฮาลาลนะครับ
ครับ ครับ
รวมไปถึงเรื่องความสะอาดที่เราคัดสรรว่าเราจะทำแต่ละเมนูนี่ ทั้งอุปกรณ์ที่เราทำวัตถุดิบที่เราเตรียมรวมไปถึงไม้มือของเรานะครับในการเข้าครัวก็ทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับครับ
ครับ
แล้วก็ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะหยิบนำเอาเมนูที่เราทำกันในรายการเนี่ยไปลองทำกันดูได้นะครับ
ใช่ครับ
ลองทำให้กับคนที่ท่านรัก ลองทำแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านของท่าน เป็นสังคมมุสลิมที่อบอุ่นนะครับ
ครับ
มาถึงเมนูในวันนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูพิเศษที่บอกว่าพิเศษนี่ก็คือเป็นเมนูที่จากเป็นเมนูแนะนำจากทางบ้านนะครับ แนะนำเข้ามาทางแฟนเพจเมนูซะดะของเรานะครับ เขียนเขาบอกมาว่าอยากให้เชฟนำเสนอเป็นเมนูกุ้ยช่ายนะครับแล้วก็ขอพร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดนี่วันนี้เชฟอลิฟก็เลยเตรียมมาให้นะครับเป็นขนมกุ้ยช่าย
ครับ ครับ
แต่เชฟเตรียมมานี้เป็นขนมกุ้ยช่ายเหมือนกันแต่เป็นอีกเขาเรียกเป็นอีกสูตรหนึ่งหรือกรรมวิธีหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
วันนี้ที่เชฟเตรียมมาคือเป็นกุ้ยช่ายเลยครับ
จะเป็นสไตล์ปากหม้อนะครับ
อืม
ครับเพราะว่าเขาจะมีสองแบบนะครับแบบที่เอาไปทอด
อ่าอันนี้คือคุ้นเคยกันดีมีตามรถเข็นขายนะฮะ
ครับ ครับอันนั้น ใช่ใช่แล้วก็จะตัดตัดแล้วก็ขายกันนะครับตอนนี้ก็จะทำเป็น เอาแป้งปากหม้อมาห่ออีกที
อ๋อเป็นแต่เป็นขนมกุ้ยช่ายเหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับ ต่างกันตรงกรรมวิธีขั้นตอนการทำเล็กน้อย
ใช่ครับ ครับ
ครับผมครับวันนี้ห้ามพลาดนะครับกับเมนูที่เป็นเมนูแนะนำจากทางบ้านครับกับกุ้ยช่ายปากหม้อนะครับเอาละครับในช่วงหน้าช่วงเปิดครัวซะดะเราจะมาลงมือทำเมนูกุ้ยช่ายปากหม้อกันครับแต่ช่วงนี้ไปชมสกู๊ปดีๆจากทางรายการก่อนครับ
ครับ
ช่วง ซะดะอฺทั่วไทย
งานมหกรรมอาหารโลก World of Food Asia หรืองานไทเฟก สองพันสิบสาม ที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ มีผู้ประกอบการได้นำสินค้าและผลิตภัณฑ์เข้าร่วมแสดงและจัดจำหน่ายภายในงานเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานจากภาครัฐที่ให้การสนับสนุนสินค้าและผลิตภัณฑ์ในด้านต่างๆ อาทิ ตราสัญลักษณ์เครื่องหมายฮาลาล วันนี้เราไปรับฟังความคิดเห็นดีๆ ที่มีต่อตราสัญลักษณ์ฮาลาลนี้กัน
หลายโรงงานที่เข้าไปนำเสนอในนั้นเนี่ยใช้ระบบของเรา HalQ นะครับแล้วก็ไปนำเสนอวันนี้หลายคนเนี่ยเข้ามาเนี่ยรู้จัก HalQ ถ้าเราเข้าไปใน Google HalQ วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้าน reference หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้าน เพราะนั้นเนี่ยทั่วโลกเขารู้จัก HalQ HalQ เนี่ยกลายเป็นสัญลักษณ์ฮาลาลประเทศไทยไปเขามาเขาอยากจะมาดูแต่ว่า HalQ ไม่ได้ติดตราบนตรานะฮะ จะติดไปพร้อมกับตราฮาลาลของประเทศไทยต่อไปก็จะมี HalQ มากขึ้นมากขึ้นเพราะนั้นเนี่ยศูนย์วิจัยฮาลาลเนี่ยเราเข้าไปสนับสนุนงานตรงด้านนี้ในทางอ้อม ในทางตรงเลยก็คือเราเข้าไปร่วมกับทางกรรมการกลางอิสลามประเทศไทยไปนำเสนอ สร้างภาพลักษณ์ให้กับฮาลาลประเทศไทย นะวันนี้เราถ้าติดตราฮาลาลไปแล้วอย่าปฏิเสธความรับผิดชอบครับอันนั้นเป็นหน้าตาของเราเป็นหน้าตาของประเทศไทยเป็นหน้าตาของผู้ประกอบการฮาลาลพอเราสแตมป์ตราลงไปแล้วนั้นเนี่ยจะต้องให้ หลายอย่างครับอันหนึ่งให้ภาพลักษณ์ที่ดีแก่ผลิตภัณฑ์ ให้มูลค่าเพิ่มแก่ผลิตภัณฑ์ ให้ความเข้าใจง่ายแก่ผู้บริโภค นะให้ความเชื่อมั่นแก่ผู้บริโภค นะให้ภาพลักษณ์ที่ดีต่อประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยในหนึ่งตราเนี่ยมันให้อะไรหลายอย่าง เราต้องสร้างให้ได้เพราะฉะนั้นในเรื่องการวาง positioning ในเรื่องของการวางจุดขายของเรา นะในเรื่องของการวางภาพลักษณ์ของเรา นะครับในเรื่องพวกนี้เนี่ย เวลาเราใส่ตราของเราไปบนผลิตภัณฑ์เนี่ยนะฮะสมมุติว่าเรามีผลิตภัณฑ์สับปะรดกระป๋องหนึ่งผลิตภัณฑ์ติดตราฮาลาลไปแล้วนี่นะครับเชื่อไหม เชื่อไหมสำหรับโลกธุรกิจในวันนี้ ตราของเราเนี่ยบางทีมันมีมูลค่ามากกว่าสับปะรดกระป๋องทั้งกระป๋อง อันนี้คือตลาดสมัยใหม่นะวันนี้เนี่ยบางทีเราพูดกันเนี่ยเราพูดถึง Product เราลืมพูดถึง ตัวตราฮาลาลตราฮาลาลเป็นอีกหนึ่ง Product ที่ไปสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ Product ที่มีอยู่เดิม นะฮะตรงเนี้ย มันเป็นหน้าตาของประเทศไทยเป็นหน้าตาของพวกเราทุกคนเพราะพวกเรามีส่วนเกี่ยวข้องแล้วเรามีความภาคภูมิใจที่เราบอกว่า this is Halal Thailand ถ้าเรามีความภาคภูมิใจร่วมกันเนี่ยผมคิดว่าเราเป็นที่หนึ่งได้
ช่วง
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
เปิดครัวซะดะฮ์ สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟ
You're always talking about it.
ผัด
I guess doing good thing it's a habit.
ทอด หมัก ยำ ไทยเชฟ คู่ ครัวคู่
Everybody has done what you did.
คุณ ร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้อง ขันโตกมุสลิมเชียงใหม่ สำรองที่นั่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ฟาริดาช็อปเครื่องเทศ และฟาริดาช็อป ฮับบะตุสเซาดะฮ์ น้ำมันสกัดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
กลับเข้ามาสู่ช่วงเปิดครัวซะดะนะครับ กับเมนูในวันนี้เป็นเมนูแนะนำจากท่านผู้ชมทางบ้านครับโพสต์เข้ามาทางแฟนเพจเมนูซะดะของเรานะครับว่าอยากให้เชฟทำเมนูเป็นขนมกุ้ยช่ายพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดนะฮะ
ครับ ครับ
ให้นำเสนอในรายการเมนูซะดะของเรา วันนี้เชฟอาลิฟก็เลือกมาทำแล้วนะครับแล้วก็เชฟอาลิฟบอกพิเศษให้ด้วย
ครับ
เป็นเมนูกุ้ยช่ายปากหม้อใช่ไหมครับเชฟแล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือเครื่องปรุงและก็วัตถุดิบทั้งหมดที่เราจะทำเมนูกุ้ยช่ายปากหม้อเดี๋ยวให้เชฟอลิฟแนะนำเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับ
ครับ ครับส่วนผสมก็จะมีผักกุยช่ายนะครับ
อ่าฮะครับผม
แล้วก็จะมีแป้งข้าวเจ้านะครับแป้งมันแล้วก็แป้งเท้ายายม่อม
อือฮึ อ๋อครับผม
นะครับแล้วก็จะมีกระเทียมสับนะครับแล้วก็ซีอิ๊วดำ
ครับ
น้ำส้มสายชู
อือฮึ
นะครับแล้วก็ซีอิ๊วขาวพริกไทยป่นนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายเกลือป่นนะครับแล้วก็น้ำซุปแล้วก็จะมีน้ำเปล่ากับน้ำมันพืชด้วยครับ
He stepped inside his home, he was overwhelmed with fear. An angel came with words from God, things were still unclear. Saying, read, read, but he could not read amazing words that he heard. A trembling deep inside his heart, confused by what had occurred. There was only one who could comfort him, to help him see the light, to ease his fears, to reassure, was Khadija, his wife. His
ก็คือเครื่องปรุงและวัตถุดิบทั้งหมดนะครับที่เราจะใช้ทำเมนูกุ้ยช่ายปากหม้อกันในวันนี้นะครับทีนี้เราจะเริ่มกันยังไงก่อนครับ
ครับเดี๋ยวก็มาเริ่มลงมือพริก
ครับผม
นะครับก็เดี๋ยวจะเอาไส้ออกนะครับแล้วก็สับหรือว่าใครสะดวกที่จะนำไปโขลกก็ได้นะครับ
อืมคือสับละเอียดเลยนะฮะ
ครับ
เอาไส้ข้างในออกด้วยนะฮะ
She was a woman of nobility, successful in all her trade. Many wealthy men had asked for her, she turned them all away. But when she saw Muhammad, a shining moon, may peace be on.
ก็ถ้าเกิดว่าน้ำจิ้มนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้รสชาติเผ็ดมากน้อยแค่ไหนก็ใส่ได้ตามใจ
อืม
พริกใช้เป็นพริกขี้หนูก็ได้นะครับวันนี้ผมใช้พริก
ใช่ ใช่เพราะ
ชี้ฟ้า
ถ้าไปบางร้านนี่เขาจะมีเป็น สองน้ำจิ้มให้เลือกเลยใช่ไหมฮะถ้าเป็นเด็กๆก็จะเป็นน้ำจิ้มธรรมดา
อ่าใช่ครับ
ถ้าเป็นผู้ใหญ่หน่อยก็จะมีเป็นน้ำจิ้มแบบจะมีรสชาติเผ็ดๆหน่อยนะฮะ
เผ็ดขึ้นมาหน่อย พอแล้ว
อืม
นะครับอันนี้
ตอนนี้เชฟต้องการให้แบบละเอียดจริงๆเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ทำน้ำจิ้มก่อนนะครับก็
ครับผม น้ำจิ้มมีอะไรบ้างครับ
จะมี ซีอิ๊วดำนะครับแล้วก็ซีอิ๊วขาว
อ่าฮะ ครับผม
น้ำส้มสายชูนะครับน้ำตาลทราย
อืม ครับ
นะครับ
แล้วก็ตัวพริกของเราด้วยนะฮะ
แล้วก็พริก
เอาเลยครับ
นะครับ แล้วก็เอา
ตั้งไฟเลยไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยติดนะครับแล้วก็ ทุกอย่างนะครับใส่ลงไป
ครับสัดส่วนประมาณเท่าไหร่ครับเชฟเชฟลอง กะประมาณคร่าวๆนะฮะ
น้ำตาลทรายนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับน้ำตาลแล้วก็น้ำส้มสายชูก็หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็
อ่าฮะ
ซีอิ๊วขาวก็หนึ่งช้อนโต๊ะ
อ่าฮะเท่าๆกันนะฮะ
นะครับ ใช่แล้วก็มีจะมีซีอิ๊วดำนะครับ สี่ สามถึงสี่ช้อนโต๊ะนะครับ
สามถึงสี่ช้อนโต๊ะนะฮะ น้ำจิ้มกุ้ยช่ายนี่จะเป็นเป็นน้ำจิ้มที่ จะมีเอกลักษณ์ของเขานะครับเวลาทานแล้วจะขึ้นขึ้นจมูกหน่อยก็น่าจะมาจากตัวน้ำส้มสายชูใช่ไหมครับเชฟ
ครับ ใช่ครับ ครับก็ติดไฟ
ปิดไฟเลยนะครับ ต้องคนให้เข้ากันไหมฮะครับ
ครับเดี๋ยว
ในส่วนของน้ำจิ้มก็มีแค่นี้นะฮะ
ใช่ครับ มันจะมีน้ำด้วยนะครับ
อืม นี่ต้องเป็นสูตรเด็ดนะครับเชฟนี้เพราะเขาบอกขอเป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ดเลยนะอันนี้เด็ดไหมนะครับเนี่ย อินชาอัลลอฮ์นะฮะ เรื่องรสชาตินี่เราสามารถแต่งเติมกันได้นะตามใจชอบครับถ้าไม่ชอบรสแบบนี้ก็
ใช่ครับ
อาจจะปรุงอะไรเพิ่มเข้าไปได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
อืมแต่แต่กลิ่นกลิ่นเขาใช่เลยนะครับ นึกถึงขนมกุ้ยช่ายนะกลิ่นนี้
ครับ ก็ นำพริกใส่ลงไป
อ่าครับใส่ไปเลยครับบิสมิลลาห์
ก็ปิดไฟนะครับ
ปิดไฟเลยนะฮะ
ครับ
อ๋อเราเราขึ้นไฟนี่คือแค่ให้น้ำตาลละลายเฉยๆนะฮะ
แล้วก็ให้เดือดพอ
อืม
ครับ
เอาละครับทีนี้เราก็จะมาในส่วนของ
ไส้
ตัวกุ้ยช่ายนะครับตัวไส้กุ้ยช่ายนะครับ
ใช่ครับ ก็มาเตรียม
ปกติกุ้ยช่ายที่เราเห็นทั่วไปนี่ก็ เขาจะอยู่ในแป้งเลยใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ
แต่วันนี้เราจะทำแยกต่างหาก
อันนี้ก็อยู่ในแป้งเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเรามาทำเราจะมาห่อทีหลังอีกที
อ๋อ
นะครับ
ต้นกุ้ยช่ายเนี่ยนอกนอกจากที่เขาเอามาทำกุ้ยช่ายแล้ว นอกจากจะใส่ผัดไทยแล้วเขายังมี ใส่ในเมนูอะไรอีกไหมครับ
ก็กินแก้มกับผัดต่างๆก็ได้
กิน อ๋อ อืม
ครับตอนนี้ก็ติดไฟเลยนะครับ
ติดไฟเลยนะครับ
ครับ
บิสมิลลาห์
ก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ ก็ กระเทียมสับนะครับใส่ลงไป
ใส่ลงไป ลงไปเลยนะฮะ นี่ก็ผัดกระเทียมไปจนหอมใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ วิธีการวางกระทะนะครับก็ควรจะวางไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับขวาหรือซ้ายก็ได้ที่ที่มันไม่เกะกะถ้าเกิดว่าเราวางหูกระทะที่มันออกมาข้างนอกนะครับบางทีเราจะชนได้
ไปชนได้ใช่ไหมฮะ นี่เราผัดจนจนเหลืองเลยใช่ไหมฮะ
ใช่จนเหลืองแล้วนะครับ ครับก็พอเริ่มเหลืองแล้วเราก็ใส่ผักลงไปเลยนะครับ
นะครับ ใส่ ผักกุ้ยช่ายของเราไปเลยนะฮะ
ครับ พริกไทยป่นนะครับใส่ลงไป
ใส่เลยนะครับบิสมิลลาห์
และก็เกลือป่นนะครับใส่ลงไป
เกลือป่นนะฮะ
แล้วก็ปิดไฟเลย
ปิดไฟเลยนะครับแค่นี้นะฮะ
ครับเสร็จแล้วนะครับแล้วก็
เสร็จแล้วนะครับตัวไส้ของเขาแค่นี้เองอ๋อง่ายมากเลยนะครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ ตัวไส้แค่นี้
แล้วก็ทีนี้ยังไงต่อครับ
ครับก็เดี๋ยวเราเอาออกมาพักเอาไว้นะครับแล้วก็ มาทำในส่วนแป้ง
อ๋อโอเค
ที่จะห่อนะครับ
เอาเลยครับทีนี้เราก็จะมาเตรียมในส่วนของตัวแป้ง ขนมกุ้ยช่ายกันนะครับแล้วก็เราก็มีนี่ด้วยเป็น
ครับ
ภาชนะเป็นหม้อนะฮะซึ่งซึ่งเราจะทำเป็นคล้ายๆข้าวเกรียบปากหม้อใช่ไหมครับเชฟ
ครับ ครับ
เอาเลยครับเชฟในส่วนแป้งนี่มีอะไรบ้างครับเชฟ
ครับก็มีแป้ง แป้งข้าวเจ้านะครับแล้วก็แป้งมันแล้วก็แป้งเท้ายายม่อมครับในสูตรนี้
ครับผม
จะมีเพิ่มแป้งเท้ายายม่อมมาด้วยนะครับ
อืม
ก็จะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้านะครับ
แป้งข้าวเจ้านี่ประมาณกี่ช้อนนะฮะ
หกช้อนนะครับ
หกช้อนนะครับ แล้วก็ มีแป้งมันใช่ไหมฮะ
แป้งมันครับสามช้อนนะครับ
ประมาณสามช้อนนะฮะ แล้วก็มาทำ
แล้วก็แป้งเท้าหนึ่งช้อนนะครับ
ข้าวนี้ อืมคือหกสามหนึ่งใช่ไหมฮะประมาณนี้
ครับ
ถ้าเป็นแป้งข้าวเกรียบปากหม้อนี่จะเหมือนกันไหมฮะ
ก็จะทำได้สองแบบครับจะเพิ่มแป้งเท้ายายม่อมไปด้วยก็ได้
อืมครับผม
นะครับหรือจะใช้แป้งเป็นแป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันอย่างเดียวก็ได้นะครับ
อ๋อโอเค
เสร็จแล้วเราก็มาใส่น้ำเปล่านะครับ
ปริมาณน้ำเปล่านี่เป็นไงครับ
น้ำเปล่าก็ประมาณ หนึ่งถ้วยอะครับ
อืมเชฟหรือว่าเชฟมีเป็นวิธีสังเกตไหมครับว่า เหลวประมาณนี้ใช้ได้แล้วอะไรเงี้ย
ก็ให้เป็นน้ำแบบเนี้ยครับแต่ว่าอย่าให้
อ๋อ อย่าให้เหลวจนเกินไป
ใช่อย่าให้เหลวจนเกินไปให้ดูเขาเป็น
ถ้าเหลวใสๆนี่แสดงว่าน้ำเยอะไปแป้งน้อยไปใช่ไหมฮะอืม
คล้ายๆใช่ใช่ครับข้นๆ
อืม
ตอนนี้นะครับก็เตรียมเป็นจานสำหรับพักเอาไว้นะครับก็
อืม
ใส่น้ำมันหอมเจียว
อ่าฮะ
น้ำมันกระเทียมเจียวนะครับทาไป
อ๋อครับ
บนภาชนะเขาจะได้ไม่ติดกันไม่ติดเอ่อไม่ติดจานด้วย
ลักษณะนี้คือคล้ายๆกับ ตอนทำข้าวข้าวเกรียบปากหม้อเลยใช่ไหมฮะที่จะมีน้ำน้ำมันอยู่ด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาละครับเชฟ เดี๋ยวผมจะสละตำแหน่งตรงนี้ให้เชฟเลยนะฮะ ให้เชฟเปิดก่อนเลยครับ เชฟอยู่นี่เลยครับบิสมิลลาห์
ผ้านะครับตอนที่เรานึ่งเอ่อตอนที่เราต้มน้ำครับน้ำก็จะออกมาก็จะอาจจะทำให้ผ้าแห้งนะครับเราก็จะใช้เป็นที่ฉีดก็ได้นะครับหรือว่าจะพรม ให้ผ้าเปียกนะครับเพื่อจะได้
อืม
เพื่อจะได้อ่าอะไรนะ
ความร้อนจะได้ขึ้นมา
ตักตักแป้งได้ง่ายครับ
อ๋อจะได้ไม่ติดผ้าว่างั้นเถอะอืม
ใช่ใช่ครับ ก็ตักแป้งคนทุกครั้งที่ตักแป้งนะครับก็ต้องคนก่อน
อ๋อต้องคนอย่าให้แป้งเขานอนก้นใช่ไหม
ใช่เพราะว่าแป้งเขานอนก้นนะครับก็
ปลุกเขาขึ้นมา
ครับ
มาครับบิสมิลลาห์
ครับก็
ทาไปบางๆแบบนี้นะฮะ
ครับก็ปิด
แล้วก็ ปิดฝา แป๊บเดียวนะครับก็จะ
เจ็ด ประมาณเจ็ดวินาทีนะครับประมาณนั้น
เจ็ดวินาทีเชฟนับด้วยนะเนี่ย <laughs> ก็จะเห็นว่าตัวแป้งเขาจะมีคล้ายๆฟองอากาศปูดๆขึ้นมา
ดันแป้งขึ้นมาจากผ้านะครับที่สำคัญก็คือน้ำต้องเดือดอยู่ตลอดเวลานะครับ
อ่าดันแป้งขึ้นมานะฮะ น้ำนี่คือต้องแบบควันต้องแบบ
ใช่ใช่ถ้าเกิด
ไอไอน้ำลอยขึ้นมาเต็มๆเลยนะฮะ
ใช่ถ้าเกิดน้ำไม่เดือดนะครับแป้งมันก็จะจมลงไปกับผ้า
อ๋อ
นะครับ
เอาละครับยังไงต่อครับ เปิดเลยนะฮะ
ครับก็ ครับ
บิสมิลลาห์
นะครับก็จะเห็นแป้งลอยขึ้นมานะครับเราก็ใส่ไส้ลงไปเลย
อ่านะครับ ใส่ไส้ไปเลยนะฮะไส้กุ้ยช่ายของเรานะฮะ
ครับ ไส้กุ้ยช่ายเนี่ยนะครับแล้วก็
ทีนี้ก็เหมือน
ครับเราก็
ตอนที่เราทำข้าวเกรียบปากหม้อเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับค่อยๆห่อ
ค่อยๆห่อตะล่อมมานะฮะ
ตะล่อมเข้ามาถ้าเกิดว่าแรกๆอาจจะติดผ้านิดนึงก็ค่อยๆแสะก็ได้นะครับไม่เป็นไร
อื ม
นะครับแล้วก็ค่อยๆแสะเข้ามานะครับ
นะครับ
นะครับแล้วก็ตลบเข้าไปนะครับแล้วก็
เอาละครับ ทีนี้เราก็มาตักใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้นะครับ ที่เชฟบอกให้เอาน้ำมัน
น้ำมันหอม กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวนะใส่ลงไปด้วยเพื่อเขาจะได้ไม่ติดกันนะครับ
นะครับ ครับแล้วก็
หลังจากนั้นเราก็ต้องปิดฝาด้วยใช่ไหมครับเชฟ
ปิดไว้สักพักหนึ่งนะครับ
อืมเพื่อที่จะได้ทำ
แผ่นต่อไป
ชิ้นต่อแผ่นต่อไปนะฮะ
ครับ เพราะว่าในขณะที่เราเปิดอุณหภูมิน้ำก็จะลดลงนะครับแล้วก็
อ๋อครับผม
แล้วก็รอให้เดือดสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็
ได้ครับบิสมิลลาห์
ครับตอนนี้ก็อาจจะพรมน้ำไปนิดหน่อยนะครับ
อ่าฮะ
หรือว่าใครมีที่ฉีดก็ฉีดไปได้นะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับคนแป้งก่อนนะครับแล้วก็
อ่าฮะ
ใส่ลงไปนะครับก็ทีละน้อยนะครับแล้วก็
อย่าสังเกตเวลาเชฟใส่เชฟจะไม่ได้เททีเดียวนะฮะค่อยๆค่อยๆทาไปนะฮะแป้งก็จะหนาๆขาวๆนะครับ
วนนะครับ ครับ
แล้วก็ปิดฝาบิสมิลลาห์
ครับแล้วก็ปิดฝาไว้ นะครับ
โอเค
ก็ทำแบบนี้ครับไปเรื่อยๆจน
ครับผมเดี๋ยวผมช่วยเชฟทำด้วยนะ
ครับ
เอาละครับทีนี้เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูกุ้ยช่ายปากหม้อ
ครับ
หน้าตาดูเผินๆนี่คิดว่าเป็นขนมข้าวเกรียบปากหม้อนะครับแต่จริงๆแล้วคือขนมกุ้ยช่ายใช่ไหมครับเชฟแล้วก็ทำเสร็จออกมาแล้วนะครับจริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากเลยครับทีนี้สนุกกับการ
ครับ
ห่อเขาเรียกห่อ แป้งข้าวเกรียบ
ครับ
นะฮะก็ได้ออกมาอย่างที่เห็นเลยครับสวยงามเลยนะครับแล้วก็ทีนี้จะมาถึงขั้นตอนการจัดจานนะครับเอาเลยครับเชฟอลิส นี่เชฟก็เตรียมเป็นจานขาวนะฮะแต่ ปูพรมรองด้วย ผักกาดหอมนะฮะสีเขียวนะฮะสดใส เป็นเมนูนี้นี่ สามารถทำเป็นขนมแล้วก็บอกให้เด็กๆมาทานได้เลยนะฮะ จะได้จะได้กินผักกันด้วยนะฮะเด็กๆ อืม นี่แล้วก็มีนี่ดอกไม้ แบบไทยๆนะฮะ
ครับ
จะตกแต่ง สวยงามเลยนะครับเพิ่มมูลค่าได้เป็นอย่างดี
ก็คือแล้วก็มีพริกแก้มด้วยก็ได้นะครับถ้าใคร
อื ม
ชอบเผ็ดนะครับ เพราะว่าวันนี้น้ำจิ้มไม่ไม่ ไม่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะครับ
คือเราทำมาเป็นรสชาติแบบกลางๆนะฮะ
ใช่ครับ ก็คือถ้าใครอยากทานเผ็ดก็ เพิ่มเติมได้นะครับ นะครับแล้วก็
เอาละครับ
จิ้มนะครับ
นี่เป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะฮะ เด็ดแน่นอนนะครับเชฟ
เด็ดเลยครับ แต่ว่าไม่เด็ดไม่ใช่รสแซ่บ นี่นะครับก็ราดลงไป ราด ครับเสร็จแล้ว
เอาละครับเรียบร้อยนะครับ
ครับ
เอาละครับกับอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ ได้แนะนำมาจากทางบ้านนะครับกับเมนูกุ้ยช่ายแล้วก็เชฟริฟทำออกมาในวันนี้เป็นเมนูกุ้ยช่ายปากหม้อนะครับเอามาฝากให้กับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับในช่วงหน้าครับช่วงสะดะชวนชิมเราจะมาลองชิมเมนูนี้กันครับ
ครับ ครับ
Have a guiding light for the whole world to behold. We're so selfish in our ways to the ones we hold so close. Our own pleasure and happiness is what we value most. But she sacrificed all her wealth and everything she had. And he honored her and gave her faith when the times were bad, when times were bad. Ah.
ช่วงสะดะ
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
ชวนชิม สนับสนุนโดย ร้านอาหาร ฮาลาลคิทเช่น
You always talking about it.
หนองจอก
I guess doing good thing it's a habit.
น้ำดื่ม ศรัทธา น้ำสะอาดจากศรัทธาชน
Everybody has done what you did, just giving one.
ซีนอร์ บรรเทาอาการ นอนกรน
But you telling everyone you meet, just giving one.
งานแสดงมหกรรมสินค้าและอาหารนานาชาติ ไทเฟคเวิลด์ออฟฟู้ดเอเชียสองพันสิบ
You always talking about it.
สามยี่สิบ
Just giving one.
สองถึงยี่สิบ
I guess doing good thing is their habit.
หกพฤษภาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบหกณ
Just giving one.
อิมแพ็คเมืองทอง
Everybody has done what you
ธานี
กลับเข้ามาสู่ช่วงสะดะ
did, just giving one. But you telling everyone you
ชวนชิมนะครับกับเมนูในวันนี้ซึ่งเป็นเมนูแนะนำจากทางบ้านนะครับจากไหนครับเชฟ
จากน้องวิรยานะครับน้องวิรยาอิสมาแอน
เนาะ อ่าฮะครับผมส่งเข้ามาขอว่าขอบอกว่าอยากให้เชฟนำเสนอเป็นเมนูกุ้ยช่ายพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับวันนี้เชฟก็นำเสนอแต่ขอเป็น
คุยใช่
กุ้ยช่ายปากหม้อพิเศษขึ้นมานิดนึงนะครับเอาละครับและนี่ก็คือเมนูที่เสร็จสมบูรณ์ออกมาแล้วนะครับหน้าตาสวยงามน่ารับประทานถ้ามองดูเผินๆนี่ถ้าไม่บอกนี่คิดว่าเป็นข้าวเกรียบปากหม้อเลยนะครับ
ครับ ครับ
เอาละครับทีนี้เราจะมาชิมรสชาติกันว่าจะแตกต่างจากข้าวเกรียบปากหม้อหรือจะเหมือนกับกุ้ยช่ายแค่ไหนนะครับเดี๋ยวลองชิมกันดูเลยครับ
ครับ
นี่เชฟก็ราดน้ำจิ้มมาแล้วนะครับน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะฮะ เอาละครับ ผมขอชิ้นนี้เลยนะครับไม่น่าเผ็ดนะ
ชอบพริก
ขออนุญาตนะครับบิสมิลลาห์
There was only one who could comfort him, to help him see the light,
ต้องบอกว่า จะเหมือนกับทานกุ้ยช่ายคู่กับข้าวเกรียบปากหม้อเลยเชฟ ในส่วนตัวแป้งจะคล้ายๆกับตัวข้าวเกรียบปากหม้อนะครับเวลาทานเข้าไปแล้วก็ จะได้รสชาติของกุ้ยช่าย
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่ารสชาติของกุ้ยช่ายตัวข้างในเนี่ยจะสัมผัสได้ดีกว่ากุ้ยช่ายที่เป็นแบบเป็นแป้งรวมกันนะฮะรสชาติเขาจะเด่นชัดกว่าแล้วก็จะเหมือนคล้ายๆเป็นผัดเป็นเป็นเป็นผัดผักอะเชฟ
ใช่ ใช่
อร่อยนะครับข้างในตัวข้างในจะเป็นคล้ายๆรสชาติผัดผักข้างในนะฮะแล้วก็ถ้าทานคู่กันเนี่ยจะ จะไม่รู้เลยว่าทานผักอีกหนึ่งเมนูนะครับที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมนะครับก็สามารถลองทำกันดูได้นะครับแล้วก็น้องอะไรนะครับ
วิทยาครับ
วิรยานะครับก็ลองทำกันดูนะแล้วก็ที่สำคัญทำแล้วก็ส่งกลับมาด้วยนะครับส่งเข้ามาได้ที่แฟนเพจเมนูซะดะของเรานะครับเราก็จะมีเป็นอะไรให้ให้ครับเชฟ
ครับ ใช่ครับ เป็นฮิญาบนะครับจากร้านฟรีดาช็อปส่งมาให้ถึงที่บ้านเลยนะครับ
ครับเอาละครับมาถึงช่วงนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับกับผู้สนับสนุนรายการที่ให้มีรายการเมนูซะดะรายการอาหารดีๆแบบนี้สู่สายตาท่านผู้ชมครับกับร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้องครับเป็นร้านอาหารมุสลิมสไตล์ขันโตกนะครับเสิร์ฟอาหารเป็นอาหารพื้นเมืองล้านนาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับใครที่ได้ขึ้นไปแอวเหนือไปเที่ยวเชียงใหม่นะครับก็สามารถแวะไปที่ร้านเขาได้นะครับสามารถโทรไปสำรองที่นั่งสามารถไปเป็นกลุ่มหมู่คณะก็ได้นะครับกับร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้องครับ
ครับและขอบคุณผงปรุงรสไก่ไทยเชฟนะครับผัดทอดหมักยำนะครับทำได้ทุกเมนูนะครับแล้วก็เขามีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะครับก็มีหลากหลายผลิตภัณฑ์เลยก็ลองเลือกซื้อเลือกหากันดูครับ
ครับผมแล้วก็มาถึงข่าวประชาสัมพันธ์งานดีๆที่มุสลิมเราไม่ควรพลาดนะครับกับงานมหกรรมอาหารนานาชาติระดับโลกแห่งเอเชียหรือว่างานไทเฟก สองพันสิบสาม ซึ่งจะมีขึ้นเร็วๆนี้แล้วนะครับภายในงานเขาก็จะรวบรวมอุตสาหกรรมการทำอาหารเทคโนโลยีการทำอาหารรวมไปถึงอาหารฮาลาลอาหารเพื่อสุขภาพก็มีตั้งอยู่ภายในงานนี้ด้วยนะครับสำหรับประชาชนทั่วไปรวมไปถึงผู้ประกอบการอาหารฮาลาลอาหารมุสลิมของเรานะครับก็ห้ามพลาดเลยนะครับงานเขาจะมีขึ้นวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ที่ เอ็ม แพค เมืองทองธานีงานดีๆแบบนี้จัดโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหอการค้าไทยแล้วก็โคโลแมเซ่ครับ
ครับและขอบคุณทรัพย์เจริญกรีนแลนด์รีสอร์ทรีสอร์ทสีเขียวที่นี่กรุงเทพนะครับผู้เอื้อเฟื้อสถานที่ครัวสวยๆให้เราครับ
ครับผมก็ท่านผู้ชมสามารถที่จะชมรายการเราย้อนหลังได้นะครับที่เว็บไซต์ YouTube นะครับสามารถพิมพ์ค้นหาคำว่าเมนูซะดะในนั้นก็มีให้เลือกหาหลายเมนูเลยนะครับรวมถึงเมนูในวันนี้น้องวิริยาถ้าจะทำก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ
ครับ ครับ
วันนี้เราสองคนผมอิมรอนฮานาฟีและเชฟอาริฟรักเกียรติก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งต่อไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did.